ยามคุณนอนหลับ คุณรู้สึก คุณรู้สึกดังได้สัมผัสกับโลกใบใหม่ คุณได้สัมผัสกับโลกใหม่ ชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยสุขภาพที่ดีและมีความสุข JM Ocean Avenue Sleep System Solution มีความมุ่งมั่นที่จะมอบคุณภาพชีวิตที่เหนือกว่า JM Ocean Avenue แสดงให้เห็นถึงความพยายาม เพื่อให้คุณเข้าถึงไลฟ์สไตล์ของการมีสุขภาพที่ดี JM Ocean Avenue เชื่อมั่นในการดึงเอาพลังงานธรรมชาติกลับมา โดยผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งเป็นการไขปริศนาอันลึกลับของชีวิต สุขภาพ และการมีอายุที่ยืนยาว บามาเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะเมืองที่มีอัตราประชากรที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลก งานวิจัยของบริษัท JM Ocean Avenue มุ่งเน้นไปที่ประชากรของหมู่บ้านบามา ซึ่งได้เปิดเผยว่าสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติมีบทบาทสำคัญในด้านสุขภาพ และการมีอายุยืนยาว โดยใช้ระบบนิเวศของบามาเป็นตัวชี้วัดสุขภาพ บริษัท JM Ocean Avenue ได้พัฒนาระบบการแก้ปัญหาเรื่องการนอนหลับ โดยการรวมพลังงานฟาอินฟราเรด ไอออนประจุลบ พลังงานแม่เหล็กชีวภาพ และธาตุที่สำคัญอื่น ๆ เราใช้เทคโนโลยีอันทันสมัยสรรสร้างระบบนิเวศแบบบามา โดยสร้างปฏิกิริยาตอบสนองที่ออกมาจากร่างกายได้เอง โดยทั้งเพิ่มการไหลเวียนของระดับจุลภาคโดยรวม ทำให้การนอนหลับจึงเป็นไลฟ์สไตล์เพื่อสุขภาพ JM Ocean Avenue Sleep System Solution ประกอบไปด้วยที่นอน หมอน และผ้าห่ม การนอนหลับที่ดีนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือที่นอนที่ออกแบบมาเพื่อสุขภาพ ที่นอน JM Ocean Avenue ประกอบไปด้วยส่วนที่สำคัญได้แก่ ตัวส่งผ่านคลื่นแม่เหล็ก ทัวมาลีน ผสานด้วยโฟม ตัวส่งคลื่นแม่เหล็กจะสร้างสนามพลังงานชีวะ 3 มิติ ส่งโดยตรงผ่านทางผิวหนังและกล้ามเนื้อ ไปขยายหลอดเลือด และเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ชั้นทัวมาลีนจะปล่อยฟาอินฟราเรดและไอออนประจุลบ ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกาย ฟาอินฟราเรดจะไปเพิ่มการไหลเวียนของเลือดและระบบย่อยอาหาร ในขณะที่ไอออนประจุลบจะเข้าไปในอนุมูลอิสระ และเพิ่มความสมดุลให้แก่ร่างกาย ช่วยบรรเทาอาการนอนไม่หลับ โฟมโพลีอีทิลีนเป็นวัสดุจากประเทศญี่ปุ่นทำหน้าที่เสมือนแผ่นนวดที่มอบความยืดหยุ่น และระบายอากาศได้เป็นอย่างดี จึงเป็นที่นอนที่สามารถ support คุณในทุกมิติ มอบความสมดุลและมีการรองรับน้ำหนักได้ดี ช่วยในการปกป้องกระดูกสันหลัง JM Ocean Avenue มุ่งเน้นเรื่องการนอนหลับอย่างสบาย เพื่อสุขภาพที่ดีของคุณ โดยใช้ e v o l o n และผ้าดูปองไทเวกจากประเทศสหรัฐอเมริกา เราผลิตที่นอน แอนติแบคทีเรีย ปราศจากไรฝุ่น นอนสบาย และระบายอากาศได้ดี วัสดุหลัก 3 ชนิดของเรา ซึ่งมาพร้อมกับโครงสร้าง 10 ชั้น ที่ประกอบไปด้วยวัสดุและใยผ้าที่ล้ำสมัย มอบกุญแจสำคัญอันนำไปสู่การปกป้องสุขภาพของคุณ และการนอนหลับอันแสนสบาย JM Ocean Avenue ตระหนักดีว่าหมอนและผ้าห่มเป็นอุปกรณ์การนอนที่สำคัญ และอยู่ใกล้ชิดกับร่างกายมากที่สุด ซึ่งแม้เพียงความแตกต่างเพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้การนอนหลับต้องหยุดชะงัก JM Ocean Avenue ออกแบบหมอนที่ประกอบไปด้วยใย 9 ชั้น โดยใช้หลักสรีรศาสตร์ รวมทั้งผ้าห่มอันประกอบไปด้วยใยผ้าบางๆ 4 ชั้น ซึ่งมาพร้อมกับที่นอน ก่อให้เกิดพลังงานนิเวศที่เคลื่อนที่เป็นรูปวงแหวน และเร่งอัตราไหลเวียนของระดับจุลภาค รวมทั้งกระตุ้นการทำงานของเซลล์ การแก้ปัญหาเรื่องการนอนหลับด้วยวิธีนี้เป็นกุญแจสำคัญไปสู่การนอนหลับอย่างมีคุณภาพ ที่นอน JM Ocean Avenue หมอนและผ้าห่มอันแสนสบาย ร่วมกันสร้างสรรค์ประสิทธิภาพทั้ง 3 มิติ ครอบคลุมสนามพลังงานของมนุษย์ทั้ง 360 องศา ส่งผลให้คุณมีความสุขและสุขภาพที่ดีขึ้น รักชีวิต รักสุขภาพ เรามอบวิธีที่ง่ายและตรงจุด ในการดูแลสุขภาพ โดยการเติมพลังงานให้แก่ร่างกายของคุณในทุกๆวัน ตื่นขึ้นมาเริ่มต้นวันใหม่ในแต่ละวัน และโอบกอดสิ่งดีๆในชีวิต JM Ocean Avenue Sleep System Solution จะดูแลสุขภาพของคุณในขณะที่คุณหลับไหล มอบสิ่งที่เป็นมากกว่าการพักผ่อนที่ดี นั่นคือสุขภาพที่ดีสำหรับอนาคตของคุณ JM Ocean Avenue Sleep System Solution นำมาซึ่งความมีชีวิตชีวา สุขภาพที่ดีมีได้ง่ายๆ เพียงแค่นอนหลับเท่านั้น JM Ocean Avenue Sleep System Solution.